สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา TAG Heuer นะครับในรุ่น Link King นะครับในรหัส Ref WJ201C นะครับ .BA.05.91 Deep Blue นะครับซึ่งเรือนนี้นาฬิกาลูกค้าส่งมาขัดตัวเรือนนะครับซึ่งเป็นนาฬิกา gen ใหม่ นาฬิกาเรือนนี้จะมีความพิเศษจาก gen แรกตรงที่นาฬิกาจะมีหน้าต่างวันที่อยู่ณตำแหน่ง 6 นาฬิกานะครับนอกจากรายการ service ขัดตัวเรือนนะครับ เรายังมีการเติมสีนะครับหรือการลงสีตัวเลขที่ณตำแหน่งของ Bezel Insert นะครับหรือ bezel ขอบของนาฬิกานะครับเพื่อให้ตัวเลขนั้นกลับมาเหมือนใหม่นะครับเหมือนของเดิมมากที่สุดเท่าที่ MODIFY WATCH COMPANY LIMITED จะสามารถทำให้ท่านได้นะครับและก็การขัดตัวเรือนนั้นจะแตกต่างอย่างที่อื่นอย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าเราใส่ใจในรายละเอียดในเรื่องของลายขัดตัวเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายนะครับแล้วก็ตัวเรือนนาฬิกานะครับถ้าโรงงานนั้นทำมาอย่างไรนะครับเราก็จะขัดให้เหมือนของเดิมมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับและนาฬิกาในบางจุดนะครับจะเป็นเงาสลับด้านนะครับอย่างเช่นตัวเรือนนะครับจะมีด้านข้างที่เป็นเงานะครับส่วนด้านบนจะเป็นลักษณะลายด้านนะครับมาดูในจุดของฝาหลังนาฬิกาเรือนนี้นะครับฝาหลังนาฬิกาเรือนนี้นั้นจะมีขอบมนนะครับที่จะเป็นลักษณะเหมือนลายก้นหอยนะครับที่ฝาหลังนาฬิกานะครับรอบๆของกระจกฝาหลังนะครับเพราะว่านาฬิกาเจนใหม่นั้นจะมีฝาหลังเปลือยโชว์เครื่องนะฮะมาดูขั้นตอนการขัดตัวเรือนนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับที่ MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นั้นเราจะมีอุปกรณ์หรือว่าเครื่องขัดนาฬิกานะครับที่จะเป็นเครื่องมือที่ได้มาตรฐานนะครับระดับสากลนะครับในการขัดตัวเรือนแล้วก็เมื่อมีฝุ่นผงละอองนะครับเราจะทำการดูดออกจนหมดจดนะครับเพื่อจะไม่ให้ฝุ่นนั้นฟุ้งกระจายนะครับแล้วก็จะเป็นการ save ช่างด้วยนะครับเพราะว่าจะมีผลกับทางระบบทางเดินหายใจนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูดพวกฝุ่นละอองในการขัดนะครับออกไปก่อนนะครับและนี่ก็จะเป็นผลงานนะครับเมื่อได้ขัดสายนาฬิกานะครับก็จะเห็นลักษณะของลายเส้นที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับและรอยนั้นหายไปนะครับหายไปแทบจะ 100% เลยนะครับจากการขัดตัวเรือนนะฮะและนี่จะเป็นความมหัศจรรย์ของ MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะฮะถ้าตรงไหนยังไม่ได้นะครับจะเป็นจุดที่เราต้องเก็บงานนะครับเราก็จะซ้ำอีกรอบนะครับเพื่อให้งานออกมา perfect ที่สุดเท่าที่ MODIFY WATCH COMPANY LIMITED จะสามารถทำให้ท่านได้นะฮะและนี่ก็จะเป็นจุดของฝาหลังนะครับฝาหลังของนาฬิกานะครับเราจะขัดให้เหมือนของเดิมเลยนะฮะแทบจะไม่มีความแตกต่างเลยนะครับระหว่างการขัดนะครับนาฬิกาจะเหมือนของเดิมจากโรงงานแบบเป๊ะๆเลยนะฮะและนาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการ ขัดลบรอยตัวเรือนศัลยกรรมนาฬิกาแบบครบวงจรนะครับที่นี่ที่เดียวเลยนะที่ Modify Watch Company Limited นะครับท่านสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับหรือสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับมาส่งมาขัดตัวเรือนถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับพิกัดร้านอยู่ถนนยานาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับเราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับพร้อมด้วยการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนาฬิกาที่ service นะครับให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับที่จะบอกเล่าเรื่องราวนะครับรวมถึงประวัติศาสตร์นาฬิกาที่เราได้ทำการ service ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ